ประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ดี อี เอส พูดถึงกรณีตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะในจุดที่ต้องสงสัยที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าก็มีการประชุมกันของทุกฝ่ายเลยเนี่ยแบ่งเป็นส่วนหนึ่งคือกรณีสัญญาณที่ไม่มีสายให้ทำการลดระดับเสาลงซึ่งการส่งสัญญาณต้องหันหน้าเข้ามาในประเทศเท่านั้นไม่สามารถหันไปทางประเทศเพื่อนบ้านได้ สอง การตัดสายสัญญาณที่ลากไปยังประเทศเพื่อนบ้านต้องตัดหากพบสายสัญญาณลากไปยังตึกต้องสงสัยต้องตัดและยืนยันว่าพื้นที่ที่มีการตัดไฟไปก่อนหน้านี้ขณะนี้ไม่มีการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยไปแล้วซึ่งผู้ประกอบการเครือข่ายร่วมมือเป็นอย่างดีในส่วนของสายอินเทอร์เน็ตหากไม่มีการยืนยันว่าเป็นของใครตัดทิ้งหมด สายสัญญาณที่แอบลากไปเราก็ตัด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากสทช.ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ประกอบการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและ ดี อี เอส ดำเนินการตัดเรียบร้อยไปหลายจุดและตรวจสอบทุกสัปดาห์ต่อเนื่องจากนี้เป็นเวลาสามเดือนนักข่าวก็ถามว่าอ่ะยังมีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือดาวเทียมวงโคจรต่ำหรือ Starlink อีกหรือไม่ Starlink นี่สำคัญมากคุณประเสริฐตอบค่ะ
มันมีมันมีการลักลอบซื้อขาย จานรับสัญญาณ อินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า Starlink นะครับ ซึ่งในประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับเพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าจะขอความร่วมมือจาก ประเทศในกลุ่มอาเซียนซึ่งประเทศไทยนี่เป็นประธาน ในการ ปราบปราม อาชญากรรมเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่นะครับ เพราะนั้นแล้วก็คงจะต้องพูดคุยกับ ทางประเทศเพื่อนบ้านในการขอความร่วมมือความร่วมมือในการปราบปรามในเรื่องดังกล่าวนะครับ ไม่ไม่ใช่ซื้อจากกลุ่มอาเซียนนะเขาซื้อจากที่ใดเราไม่ทราบ นะครับซื้อจากที่ใดไม่ทราบในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาซื้อจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับฝั่ง ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เอาเข้ามาในประเทศไทย นะครับ ทีนี้เราได้ตรวจจับ พบหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้ยึดมาเป็นจำนวนมาก ไม่น้อยกว่าสองร้อยจานแล้วนะครับ เดิมเนี่ย เขาเคยมาตั้งในประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมาย นะครับตอนนี้เนี่ยทราบว่ามีการไปตั้ง ระบบนี้ที่ที่ต่างประเทศเลยเหมือนกับรับสัญญาณโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่เรายังควบคุมเนื่องจากว่า ในประเทศไทยนี่ห้าม ห้ามดำเนินการในเรื่องไอ้ไอ้จาน Starlink นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้รับอนุญาตจากกสทช.นะครับ
แต่ถ้าเขาตั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเราทำอะไรได้บ้าง
ก็คงต้องขอความร่วมมือนะครับว่าถ้าเป็นสัญญาณที่ ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ คงจะต้อง ขอความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ
คือเราเนี่ยเราส่งส่งน้ำส่งไฟส่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขายห้าบริษัทเนี่ย มานานแล้วผ่านครมมานานแล้วแล้วมันก็เริ่มจากห้าบริษัทนี้ก็ขยายไปไปขายกับกลุ่มสีเทา
อืม
คือจากสีหนุวิวปราบปรามซึ่งสีหนุวิวปราบปรามเสร็จแล้วเนี่ยสีหนุวิวทำเองนะ
อืม
ทำเอง ไม่ได้ว่าสีหนุวิว
สีหนุวิลเนี่ยก็ทุนจีน
เออ
เออ
แต่คือไอจีนคนละจีนกัน
อ่า
นั่นก็ทำเองนะ แล้วก็ทางทุนจีนเทาก็มาทางนี้จีนเนี่ยกำลังปราบปรามพวกจีนเทาทั่วโลก แล้วไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายใหญ่ แล้วจนกระทั่งมีการพูดกันว่าอย่าไปเที่ยวเมืองไทยเลยไม่ปลอดภัย คนจีนรวยๆอ่ะนะซึ่งทัวร์ศูนย์เหรียญเขาไม่ให้มีแล้วอ่ะนะเพราะว่าเราจะถูกจับ
อืม
เราจะถูกรังแก เราจะถูกขูดรีดเพราะฉะนั้นคำว่าฉันมีเชื้อคนจีนรับรองได้ว่าคนจีนทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยได้และปลอดภัยมันไม่ใช่คำพูดที่มีน้ำหนักอะไรเลย